สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Voice ในบ้านนะครับ วันนี้เรา
ครับ
จะเดินทางไปที่ร้อยเอ็ดนะครับ ยินดีต้อนรับพี่แชมป์นะครับกับเดโก้นะครับวันนี้
ครับ
เดโก้ปากแดงครับ
สวัสดีครับผม
เอาพี่แชมป์รายละเอียดยังไงครับงานวันนี้
โอ้วันนี้ก็ ไปแบบรับเชิญครับ จริงๆแล้วไม่ใช่งานของพวกเรานะครับ
เออ
เออหรือว่าเราก็เสือกนิดนึงนะครับ
<laughs> ง่ายๆเนอะ
เอ่อง่ายๆเลยวันนี้เราเสือก
เออ
เออ
เอ่อไม่ใช่แขกรับเชิญครับเสือกรับเชิญครับเพราะว่า มีครับมีกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ พวกเราต้องไปครับ
เออ
กิจกรรมดีๆ ถึงเสือกแต่เราเสือกในเรื่องที่ดีครับ เพราะเราสามคน จะไปทำคอนเทนต์นะฮะ ที่ เขาบอกว่าถ้าไปแล้วตื่นเต้นมากครับ
ใช่ไหม
ระดับประเทศครับ ขอบอก
ครับ
รับตำนานเลยใช่ไหมพี่
ระดับ ประเทศเลย
ตับ
ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะครับผม
อะไรอะไรคือระดับประเทศ เดี๋ยวไปเจอกันในงานครับที่ร้อยเอ็ดนะครับ
โอเค
ไปร้อยเอ็ดครับ
มี
ครับ
secret secret ข้างใน
ใครที่อยู่เรา say hello กันได้นะครับผมเจอกันครับผม
ครับผม อะไรพี่
สุดยอดจริงๆ
ครับเป็น ร้านลาบ
สุดยอดจริงๆนี่คุณแม่
ครับโอเค
ดารามามามาหาดารา หาดาราคุณแม่เขาบอกดังในโซเชียลมาก
ครับผม
น้องเลยน้องน้องเลยน้อง
มาบรรยากาศครับโดยรวม จากโดยรวมของเราครับเอาลูกค้าเยอะแยะเลย ครับผม
ข้างในเย็น ข้างในเย็นมากเลย
เย็นดีเย็นดี
เย็นดีเย็นดี
ครับ
เย็นฉ่ำเลย
ก็เมนูก็บรรยากาศทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับ อ่า อืม โอเคเดี๋ยวมาดู
เดี๋ยวเรามาสั่งกันนะมันมีอะไรบ้าง
อ่า อ่ะ นี่ครับเป็นไงบ้างพี่ตี้
ฮะ
เบิ่งดูเมนูเฮาเป็นไงบ้าง
โหดอีหลีเว้ย
เบิ่งครับนี่ เอานี่ขมไตเบาเรื่องกันว่ายัง
กินยังไงวะกินยังไงวะ
อ่า อันนี้ก็คือเอาใส่ไปเลยก็ได้นี่
ฮะ
เติมไม่เติมนี่ อ่า
กินยังไงเนี่ย
ย่างเดาข้างหมดแล้วเนาะ
ลองลองลอง
ลองดูลองดูครับลองดูมันสมคำนำลือบ่คือเพิ่นว่าบ่ นี่ครับ เป็นเมียงเป็นเมียง ลองดูลองดู อืม ของเขานี่สายยังก็สายสิงโตป่ะ
เอาเลยกูเลย
อืมย่างไก่ไฟบ่ได้ได้เขียนเลยเนี่ย
ลองดูครับลองดูครับ
อ่ะมา
อืม
เป็นไงเกียว อืม
อืมครับลองดู
อ่ะโอเค
ลองดู
มาแล้วครับ อีกละเอาตับเข้าอีกละ อ่า ต้องแก้มนะครับเด้อต้องแก้มหมกพริกหน่อยกับกระเทียมหน่อยเด้อ เป็นไง อืม ใส่เข้าก้อนรถนี่ ผมยางเดา
แต่ที่นี่เย็นเย็นสบาย เย็นสบายดี
นะครับนั่นแหละ อันนี้คืออึ่งเปาะป่ะพี่
ถึงปะเฮ้ย
อึ่งอึ่งมันคือบ่มีหัวมีหางป่ะ
ปะปะ
อืม เป็นไงเปาะป่ะ เปาะหรือผุ
อืมอร่อย
โอ้ครับผมได้ห่อนๆบ้างละพี่
โอ้หิวเข่า
มาสั้นป่ะ
สั้นเลย
สั้นสูบป่ะ เอาน้ำลำไยยังไงนะครับเดี๋ยวเอาดีแค่เนาะ น้ำลำไยเนี่ย นะ น้ำลำไยยังไง
เจอได้ครับร้าน สุดยอดจริงๆครับร้านชื่อ
ยอดจริงๆ
ครับโอเคครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อันนี้หลับหรือยังครับ
ยังอยู่นะครับยังอยู่
คือส่วนใหญ่ถ้าดูในช่องเจ็ดนี่ช่องสามก็มีส่วนใหญ่ก็จะเป็น ลูกน้องของป่า
เป็นไงพี่ เป็นไงบ้างครับ
คือ
ยังไม่ได้เตะเลย หอบหอบขึ้นแล้ว
หอบขึ้นแล้ว
แสดงคู่กัน
วางไว้วางไว้วางไว้
ต้องการน้ำใส
ด้วยนะครับหักหลังลูกพี่หักหลังป่าประดนด้วย นั่นแหละ
ครับไปดูบรรยากาศโดยรวมกันเท่าไหร่ครับผม วันนี้บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้
อ๋อ หนาวเย็นสบายดี อากาศก็ ดีนะครับดี
ดีนะสรุปดี
ครับคนก็ดีนะครับไม่เคยรับบทชั่วบทร้ายไม่เคย
เคยนะครับ
ไม่เคยเลยครับ
เออครับผมไม่เคยมีนะพี่
ไม่มี
เคยมีคนเสนอบทมาไหมผมว่าหน้าพี่ได้อยู่นะ
ครับก็เป็นการโดยรวมของเรา
ไม่ขนาดนั้นหรอกเออ ใบหน้าอาจจะไม่หล่อแต่ว่าจิตใจยังดีนะครับมาไม่ได้ชั่วนะครับ เป็นคนจิตใจงามนะครับ
ครับพี่เล็กครับวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างพี่
โอ้โหอยู่ไกลกันเนาะยโสกับ
มวนมวนครับโอเคครับผม
หรือว่ายโสยโสธรเวลาเร็วกว่าร้อยเอ็ดชั่วโมงหนึ่งสิบ่พ่อแม่นบ่
ครับผม
จะถ่ายภาพนะครับเก็บภาพก่อนมีการแข่งขันจริงนะครับ ก็ได้ละ เห็นไหมครับสวัสดีครับ อ่า บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้
โอ้ยสิว่าฮ้อนกับบ่แมนมันยังมีลมเย็นอยู่ครับอากาศดีอบอบอุ่นดีครับ
ครับครับ
คือจังว่า
หมายเลขห้าสิบสอง
เห็นเจ้าของครับเห็นเจ้าของที่ผ่านมา
พัชรพลโฮมแพ
เคยมีความฝันว่าจะเป็น
อยู่ไหมครับ
บอลครับแต่ว่า
ได้เสื้อของอนุรักษ์
มันได้มาเป็นนักร้อง
ครับ
ได้เห็นน้องๆครับ แล้วก็ผู้ปกครองที่สนับสนุนเด็กหน่อยนะครับผมรู้สึกว่ามัน มันเป็นก้าวแรก ก้าวแรกมันเป็นก้าวสำคัญนะ
ครับผม
ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่เห็นความสำคัญนะครับของกีฬานะครับผม
ครับผม
ก็อยากให้
ไลซิ่งสตาร์คาร์บี้นะครับ
สานต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
นะครับ
เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ลำเพิ่งครับผม นี่แหละครับบรรยากาศทั่วบรรยากาศทั่วไปครับผม
คนมอบเลยนะครับเดี๋ยวท่านประธานแฮกนะครับจะเป็นคนมอบ
นี่มีความรู้สึกไงครับที่ได้มางานวันนี้ครับ
โอ้มวนมวนครับมวน
อบอุ่นดีเนาะครับเนาะบรรยากาศเนาะ
อบอุ่นอบอุ่นอากาศก็ดี
แม่นครับแม่น
จ่อยๆนะครับ
ทีมสมุทรพงษ์ทีมทีมอะคาเดมี่
การจบสัมพันธไมตรีนะครับ
ทีมอะคาเดมี่
มวนมวนมาพอพี่บ้านพี่น้องบ้านเฮา
ครับการบรรยากาศแบบนี้ก็เพิ่งเพิ่งมีนะพี่เนาะ
เพิ่งมี
โควิดมาไม่ไหว
แมนแมนอยากให้มีอย่างสี่ตลอดตลอดไป
ครับผม
กำลังสิมวนกำลัง
เปิดโลกเปิดไพ่เนาะพี่เนาะโอเคครับ
สาธุ
สาธุ
หลานเข้ามาร่วมกับ Rising Star
ก็บรรยากาศโดยรวมครับก็ อากาศดีครับ ก็ดารานักแสดงก็มากันเยอะครับ
แล้วก็คงจะเป็นการมอบรางวัลนะครับ
ครับผมนี่ก็เป็นการถ่ายภาพร่วมนะครับ
รางวัลผู้โชคดีนะครับ